ปลาครับผม โอ้ย เท่เท่เท่ สวัสดีครับผม วันนี้พบกับไตนัทลาว ทีมตกปลาอินทรีกระบี่วันนี้มาออกตกทริปตกปลานะครับ วันนี้ผมอยู่ที่แถวโซนหน้าตำหนักกระบี่ครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าจะได้ปลาไหมนะครับวันนี้ฝากติดตามกดไลค์กด subscribe กดอะไรให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปกับผม โอเคครับเดี๋ยวมาพบกันครับผมโอเค let's go.
เกามันดินแป๊บเดียว
ใต้คลิปใต้คลิป
หมุนขึ้นหมุนขึ้น
ได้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 คนท้ายเลยได้คนท้ายเหรอได้คนงัดเลย สู้ไว้สู้ไว้
ไว้ เอาเลยครับจัดเลยครับ
หมุนเลย จัดแล้วครับจัดแล้วครับ เรือไต่นัดนะครับ
ไต่นัดไต่นัด
ครับ
หมุนขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าแรงอย่าแรง
อย่างนั้นอย่าเยอะอย่าเยอะ
หมุนหมุนหมุนถ้ามันไม่ดิ้นหมุนไปเลยไม่ต้องเบรกเยอะไม่ต้องเบรก
น่าจะเป็นสลัก
น่าสละ
สลักแน่นอน
ปลาเสียด หมุนไปเลยหมุนไปเลย อะไรลุ้นครับ
อย่ากระชากอย่ากระชาก
หมุนเลยหมุนเร็วพี่
เล่นเล่นเลย
หมุนไปเลยหมุนไปเรื่อย
ใจเย็น
ถ้ามันสู้ก็หยุด สู้หยุด มา
ไม่ได้เบรกตายเลยเนี่ย
เบรกตายไม่ได้เบรกตายขาดราว
เหมือนเขานั้นนะ
หลุดราว
ไม่ต้องเบรกเยอะ
เบรกแข็งเบรกแข็งขาดราว รอกมันก็แก๊กไงไม่รู้
ถ่ายไว้ถ่ายไว้เดี๋ยว
ผมเลยเทียบตัวงกงกโลอาไปก่อน โอ้ยอาจจะ
มันเลื่อยเลย
ทำเหนื่อยเลยหมุนขึ้นมาหมุนขึ้นมาถ้ามันหยุดอะพี่หมุนเลย หมุนไปเลยหมุนไปเลยหมุนไปเลย เยอะอย่างนี้ว่าไง
เข้าไปไกลเลย
ลากไปไกลไหมเนี่ย
ไกลอยู่
เออ
มาเลยมาเลย แน่นอน
นั่นนะขาวเลย สละ ใช่ป่ะ หมุนนะหมุนนะ
โอเค โอเค
ไปกระมง คนละข้างก่อน
ข้างด้วย
เอา เอ๊ เดี๋ยวเบาเบาเบา
โอ้โหอย่า
ถ่ายปลาไหมถ่ายคน
เอา
เอ้า ได้ ไม่ก้มเหรอ
คุ้มแต่มันเอา ดูนะดู เกี่ยวเลย
ขณะนี้ไต่กำลังได้ครับน่าจะตัวใหญ่
อุ้ยสาก ไปตะขอ
ในตะขออยู่ไหน โอ้สากครับ
เดี๋ยวถ้าเป็นตะลิ่งถ้าเป็นก็เป็นกับคนอากาศนะ
โอ้ my god สุดยอดครับสุดยอด
ถ่ายแล้ว ลุ้นครับปลาอะไรครับลุ้นกัน โอ้ซากหลัง น่าจะมุ่งบอกว่า
แล้วครับ
โอ้
ดีครับผม
มองเปล่า
เราเอง เราโอด
ลองดูดิ
ยอดปัง
จับขึ้นมาสิบัง
เราโอด โอเค
เยี่ยม โอเค
กดเลยนะ
กดแล้ว
เอากดนะ โอ้โห ท่าทางจะตัวใหญ่แล้วครับผม
ตัวที่3ครับของไตครับตัวที่3ครับ
โอ้
3ครับผม
โอ้ สุดยอด
ตัวที่3ครับ
แน่นอน ไปนัด
โอ้
ตัวที่3ครับ แจมครับผม
ปิดกล้อง
ฮะ อินซี่เหรอ อินซีพี่ เรียนตะขอนะ ตะขอ ตะขอตะขอตะขอพี่เร็วเร็วมาเริ่มเลยเร็ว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  ไอ้ไต่เกี่ยว โอ้ มันเริ่มเลย
ยอดไต
เอ้บัง
ยอดครับไตนัดครับพบกันในช่องยูทูบครับ
โอเค
ครับตัวที่6ที่7แล้วครับตอนนี้ครับ ตัวที่6ที่7แล้วครับ มาดูกันครับว่าตัวอะไรครับ
สัตว์ประหลาด
เอาไอ้อินซีได้เลย
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
เจครับ
พี่เอครับผมพี่เอครับ
ตัวที่สองของวันนี้แล้วครับผม
โอ้โหครับตัวที่2ครับมาดูกันครับตัวอะไรครับ
อินซีอินซี
จากครับผม โอ้โห
เอระวัง
เท่เท่เท่
โอ้ สุดยอดครับสุดยอด
ฝากช่องหน่อยครับไตนัดครับผม โอ้ย เยี่ยมครับเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
มาอะไรปันนี้ ยอดครับ ไซส์ประมาณ5โล ผลประกอบการวันนี้ครับผม วันนี้ได้ไปม่องครับซี่ม่องสองครับ จีที่ครับ โอเคครับ นี่ครับผลงานครับทั้งหมดครับวันนี้ ดูหน้าหน่อยขอดูหน้าหน่อย โอเคครับ
สู้ตายครับ สู้ตายสู้ตาย
ครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับ จบทริปวันนี้ครับผมสวัสดีครับ